501 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับสารมณธรรม จิตตธรรม เจตสิกธรรม จิตตสัมปยุตตธรรม จิตตสังสัตถธรรม จิตตสังสัตถสมุฏฐานธรรม จิตตสังสัตถสมุฏฐานสหภูธรรม จิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัติธรรม ธรรมเหล่านั้นยกเว้นอสังขตะโดยความเป็นขันธ์แล้ว สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ11 ธาตุ11 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่ อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด 502 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับอนารมณธรรม จิตตวิปยุตตธรรม จิตตวิสังสัตถธรรม อุปาทาธรรม อนุปาทินธรรม ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ10 503 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับอุปาทินธรรม ธรรมเหล่านั้นสงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสาม สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ15 504 ธรรมเหล่าใดประกอบเข้ากันไม่ได้กับอุปาทานธรรม กิเลสธรรม สังกิริฏฐธรรม กิเลสสัมปยุตตธรรม กิเลสสังกิเลสิกธรรม กิเลสสังกิริฏฐธรรม สังกิริฏฐโนกิเลสธรรม กิเลสกิเลสสัมปยุตตธรรม กิเลสสัมปยุตตโนกิเลสธรรม ธรรมเหล่านั้นยกเว้นอสังขตะโดยความเป็นขันธ์แล้ว สงเคราะห์เข้ากันได้กับขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะ ธาตุอะไรอะไรที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้